เปลี่ยนคอนโซลรถ Alphard AH30 แบบนี้ให้เหมือนกับตัว Alphard 40 ตัวใหม่เลยนะครับผมนี่ตัวจอนะครับตัวนี้เป็น 3 CPU นะครับ 2.7 สวัสดีครับวันนี้อยู่กับร้าน JSPRO นะครับผมอยู่กันนี่ฮะจอ 15.7 นิ้วนะครับผมรุ่นนี้เป็นตัวท็อปของทางร้านเลยนะครับ 3 CPU นะครับกับ Ram12 ROM 512 นะครับผมนี่ประมวลผลแล้ว CPU 2.7 เพิ่มกล้องรอบคันด้วยนะครับกล้องรอบคันนะครับของเรานะฮะก็จะมีแบบ 3D แบบนี้นี่ 3D ของเราจุนเนียนๆนะครับนี่ กล้องนะฮะประกอบด้วยกล้อง 4 ตัวครับบันทึกทั้ง 4 ตัวหน้าหลังซ้ายขวานะครับผมถ้ารถที่มีระบบ CAN มานะครับนี่เส้นเลี้ยวก็จะเลี้ยวตามแบบนี้เลยนะครับ ภาพตัวนี้คมชัดมากนะครับเป็นเซ็นเซอร์ชิปของ Sony นะครับ สวยงามนะครับแล้วก็ตัวจอนะฮะอยากได้อะไรเลือกดาวน์โหลดได้เลยครับจาก Google Play Store ตัวนี้นะครับความพิเศษเลยนะครับก็คือมีตัวชาร์จนะครับ Type C ให้ 2 ช่อง แล้วก็ยังสามารถชาร์จ wireless ได้อีกด้วย พอเราวางเข้าไปนะครับผมนี่ตัวชาร์จก็จะชาร์จแบบนี้เป็นชาร์จ wireless นะครับ งานนะฮะบอกเลยว่าเกรด High End นะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของตัว YouTube นะครับตัว YouTube เนี่ยภาพความคมชัดระดับ 2K เลยนะครับนี่ touch screen ลื่นไหลและเร็วมากนะครับตัวนี้บอกเลยว่าท็อปสุดแล้วในตลาดนะครับและที่สำคัญนะครับตัว output ของตัวจอนะครับเป็น HDMI นะครับผมส่งไปที่จอเพดานนะครับสีภาพสวยและคมชัดมากนะครับหากใครสนใจนะครับสามารถติดต่อได้เลยครับที่ร้าน JS Pro สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ